พลังอำนาจภายในของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง มองผ่านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นปัจจัยสำคัญในการดูแลความสมดุลการพัฒนาบนโลกใบนี้ การสูญเสียสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติ มักก่อเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อน และการสูญสลายระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นทศวรรษแห่งการลงมือทำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วย สิบเจ็ด แนวทางการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน ผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง ถือได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพันธุกรรมท้องถิ่น ซึ่งทาง ยู เอ็น ได้ให้ความสำคัญต่อพลังภายในของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง ในการปกป้องและรักษาความหลากหลายทางชีวภาพในภูมิทัศน์ ประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองที่หลากหลาย และอยู่ร่วมกับระบบนิเวศป่าไม้และทะเล ผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองของไทยจึงเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แสงเดือนประกายพร หญิงสาวชาวลาหู่ แห่งบ้านห้วยชมพู ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เป็นผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองที่กำหนดชีวิตตนเอง ในเส้นทางการอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุกรรมพืชท้องถิ่น การจัดการป่าไม้และสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยมีแกนนำผู้ชายเป็นผู้ริเริ่มการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมบนยอดดอยแม่ต๋ำ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นภูเขาหัวโล้น จากการทำเกษตรของชุมชนลุ่มน้ำแม่ต๋ำ และในอดีตสตรีชนเผ่าพื้นเมืองยังมีข้อจำกัดในทางวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ จึงทำให้สตรีถูกกีดกั้นการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชนมาโดยตลอด เธอได้ลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องผืนป่ารอบๆหมู่บ้าน ร่วมกับผู้ชาย แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอลุกขึ้นปกป้องผืนป่า และผลที่เกิด ณ ปัจจุบันเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงเดือนประกายพรค่ะ อยู่บ้านห้วยชมพูนะคะ ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายค่ะ ในสมัยก่อนผู้หญิงชาติพันธุ์ลาหู ไม่ค่อยมีบทบาทในการทำกิจกรรมของชุมชนเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นการบริหารชุมชน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ หรือแม้แต่การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม โดยส่วนตัวแล้วมองว่าผู้หญิงก็มีศักยภาพไม่ต่างจากผู้ชาย ที่สามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน ดังนั้นจึงได้มีการรวมกลุ่มผู้หญิงในชุมชนขึ้นมา เพื่อเข้ามามีบทบาทในการจัดการชุมชน รวมถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การปลูกป่า ทำแนวกันไฟ การอนุรักษ์พืชสมุนไพร การใช้ประโยชน์จากป่า ที่ผ่านมาได้มีโอกาสเข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพตัวเอง เช่น กฎหมายนโยบายต่างๆ การศึกษาดูงาน ทักษะการพูด การนำเสนอ จากการพัฒนาศักยภาพดังกล่าว ทำให้มีกำลังใจ มีความเข้มแข็ง มีความมั่นใจ ในการลุกขึ้นมาเพื่อนำการขับเคลื่อนประเด็นงานผู้หญิง ปัจจุบันดิฉันเป็นประธานกลุ่มสตรี เป็นคณะกรรมการประชาคมหมู่บ้าน เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และอสมในชุมชน จากสิ่งที่ดิฉันพยายามทำทั้งหมด ทำให้ผู้หญิงในชุมชนได้เห็นแบบอย่าง ส่งผลให้ผู้หญิงคนอื่นๆ เริ่มตระหนักถึงสิทธิของตนเอง กล้าที่จะเสนอความคิดเห็น รวมถึงเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของชุมชนมากขึ้นอีกด้วย ดิฉันได้เห็นศักยภาพ เห็นคุณค่าของตัวเอง มีความภาคภูมิใจต่อตัวเอง อีกทั้งชุมชนก็เห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของผู้หญิง และผู้ชายเองก็เปิดโอกาส เปิดพื้นที่ในการยอมรับฟังเสียงของผู้หญิงมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ดิฉันจึงอยากเชิญชวนผู้หญิงทุกคนให้ลุกขึ้นมาสู้ มาเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการชุมชนของตัวเองให้น่าอยู่ ดิฉันทำได้ คุณก็ทำได้ เพราะเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ